นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่ และหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ตรวจสอบการติดตั้งสะพานชั่วคราว บนถนนสายเชียงใหม่ 4052 บริเวณหน้าทางเข้าวัดผาปูน หมู่ที่ 7 ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรหลักเชื่อมต่อระหว่างตำบลอมก๋อยและตำบลนาเกียน ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ทำให้น้ำป่าไหลหลากกัดเซาะถนนบริเวณเส้นทางดังกล่าวขาด ประชาชนไม่สามารถสัญจรไปมาได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการซ่อมแซมถนนให้สามารถกลับมาใช้งานได้ แต่จากปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนั้น ทำให้ถนนเส้นทางดังกล่าวเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันติดต่อกันถึง 3 ครั้ง ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เข้าสำรวจพื้นที่บริเวณบ้านผาปูน หมู่ที่ 7 ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อติดตั้งสะพานชั่วคราวแบบถอดประกอบได้ ใช้ระยะเวลาดำเนินการจนเสร็จสิ้นทั้งหมด 5 วัน เพื่อให้พี่น้องประชาชนกว่า 40 หมู่บ้าน ได้ใช้เส้นทางสัญจรไปมาได้ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน